สวัสดีครับแฟนๆลุยสาน Channel ครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วกับครูกอบนะครับในช่องลุยสาน Channel เดี๋ยวมื้อนี้สิมาทดสอบการใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อ่า จะหดเอาดินก่อน นะครับหดดินแล้วก็ เดี๋ยวจังสิได้กล้าไม้นะครับ อ่าวิธีการก็คือเอา อ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับอ่า ก็ประมาณขวดลิตรนะครับผสมน้ำ
ป้าหนูวางไว้ตรงนี้นะ
นะครับได้ ประมาณอ่าสิบถึงยี่สิบลิตรนะครับหรือสิใส่ประมาณสองขวดก็ได้ นะครับสิลองเบิ่งกับความหนาแน่นอ่ะมาลุยกันเลยครับ อ่าเตรียม น้ำไว้แล้วนะครับเตรียมน้ำไว้แล้ว นะครับอันนี้ก็สิประมาณยี่สิบลิตรเอามานี่ให้พ่อเร็วๆ อ่ามื้อนี้มากับน้องสกายครับอ่าสวัสดีครับก่อน เออน้องสกายวันนี้ทำแปลงผักไว้แล้วนะครับนี่เป็นแปลงผักครับ ว่างระบบน้ำ
อุ๊ย อุ๊ยหนูเผลอเหยียบ
นะครับ เอามานี่เร็ว อ่าหลังจากนั้นนะครับให้เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับสองขวดเอามาเร็วๆ มาเทใส่เลยเร็วๆอ่าเทใส่น้ำ
เท
อ่าเทใส่เลยอย่าให้โดนเสื้อนะเหม็น
ดูนะคะ
อ่าน้องสกายเทไปแล้วนะครับ โอ้ยืนห่างๆหน่อยมันเหม็นเด้ เออ เยี่ยม นะครับ อันนี้ลิตรหนึ่งนะครับเดี๋ยวเสียวใส่อีกนะครับ เอาใส่อีกขวดหนึ่งเป็นสองลิตรนะครับ อ่าเทใส่เลยลูก อ่า หันหน้ามาหน่อยโอ้ยเทยิ้มยิ้มเนี่ยเออสุดยอดเลย นะครับ
แหวะน่าเกลียดอ่ะ
อะไรน่าเกลียด
เนี่ย
เอาเทลงอีกที
ที่หนูจับเนี่ย
เออ เอาเอาไม้เอาไม้มาคนทีนี้ นั่นไม้ อ่ะคนเลย
แม่มด ฮ่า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 ก็คือแม่มดข้อผสมยอ
เออคนเลย เออผสมยาอะไร ยาจุลินทรีย์
ผสมยอเชื้อเห็ด
เออเหรอ จุลินทรีย์
เชื้อเห็ดก็ได้
อืม อ่าเออคนไปเลยพ่อมด พ่อมดน้อย
แม่มดต่างหาก
แม่มดก็เป็นผู้หญิงตัว
พ่อมดทำอย่างนี้ได้นะ
เออพ่อมดก็ทำได้เหมือนกัน
พ่อพ่อมดทำอย่างนี้
อืม
จิ้ว
เออ นะครับ
พ่อมดอเวนเจอร์ไง
หลังจากค้นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะมาหดแปลงผักเขา นะครับ
พ่อมดอเวนเจอร์
เอาคนเร็วๆหน่อย
ครับ หนูเป็นแม่มดแม่มดก็ต้องทำช้าสิ
อืม เอาพอแล้วทีนี้
คนหน่อยอีกนิดนึง
อ่าคนไปเลย พอแล้วเดี๋ยวจะเอาใส่ แล้วหนูก็ไปลดเลย
ครับ
เอาวางลงก่อน เอาวางมาหันมาทางนี้สิ ไม่ใช่หันตูดมันมาดิเออ เออ
ใกล้เกิน
เอาหนักๆเลยไหม
ไม่เดี๋ยวหนูวดไม่ได้
อ้าว ถือไปรถเลย ถือสองมือสิ เอาไปรถจากนู้นมาก่อนเลย
นู่นเหรอตรงนู้น
นี่ตรงแปลงนี่แหละ เออรถเลยให้เปียกๆเลย
หนึ่งสองสาม
เออ โอ้ยรถให้มันกระจายหน่อยสิ รถให้ทั่วๆเลย ให้ทั่วๆแปลงเลย โอ้ยมันจะได้ผลไหมเนาะ เอาไปตักมาใหม่เลย
ตักเองดีนะ
เออตักเองเลย
ยังไงหนูเทได้เยอะเยี่ยมไหม
อืมเทยอดเยี่ยมมาก
ให้มันหนักๆเลย หนักๆหนูก็ต้องสู้ต่อไป
เหรอ
เพื่อชาติ
เพื่อชาติ เอาเอาใบไม้ออกด้วยเดี๋ยวมันจะติด ไอ้ตรงรูมันน่ะ เอาพอแล้วไปครับทีนี้ ไปลดให้มันทั่วๆ
ยิงปืน
ไป
ตอนนี้ไม่เห็นหนักเลย มันไม่เห็นหนักเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่
เอาทั่วๆหน่อยนี่รถอย่างนี้ ดูนี่ไหมนี่ นี่รถอย่างนี้นี่
อ๋อ
นี่ให้มันทั่วๆเลย
มา
เอาไปเอาไม้ นะครับพ่อเฮาหดเสร็จแล้วนะครับเฮาก็สิเอาทำการเพาะนะครับ เพาะกาก นะครับเพาะเป็นกาต้นเล็ก ต้นน้อยๆก่อนนะครับหลังจากนั้นเฮาจังพอมันใหญ่ขึ้นมาแล้วเฮาจังเอาไปบ่งเนาะ ก็สิมีหลากหลายครับมื้อนี้ มีทั้งหอมมีทั้ง อ่าสารพัดนะครับสารพัดผักนะครับ เฮาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลุยก่อนเลยนะครับ ทางพุ่นก็สิเอาลงอ่าพวก อ่าต้นดอกไม้นะครับเป็นดอกดาวเรือง นะครับ อ่าน้องกายสุดยอดเลย
เอานี่ออกให้หน่อยสิพ่อ
อ่าลดเลยลดเลยสุดยอด เออลดให้ทั่วๆเลยเอออย่างนั้นอย่างนั้นเอออย่าให้มันเลยไปสิ เออดูดูด้วย ลดให้มันทั่วๆลดมันทั่วๆโอ้สุดยอดเลย
ลูกชายสุดยอดเลย
อืม
ที่มามัน
ก็จะหมดละ หมดแล้วไปเติมใหม่นะครับ
ครับ นู่นแปลงผักของน้องสกายนะครับ
ของพี่มาอยู่ไหนอ่ะ
แปลงผักของน้องสกายเอาเร็วๆครับเร็วๆ รถให้มันจะแฉะเลยรถดีๆลูกรถดีๆ เอาใกล้จะเสร็จแล้วเร็วๆ
มาตรงนู้น
นะครับ อ่าเฮากะ ก็ถือว่าเป็นเป็นปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยชีวภาพเนาะเป็นปุ๋ย นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซึ่งมันเป็นปุ๋ยนะครับ อ่าสิตึงไนโตรเจนได้ดีนะครับ อ่าทางนู้นพ่อรถแล้ว นู่นไงนู่นไงนู่น เออ อืม อ่าโอเค ครับอ่าเดี๋ยวลงเมล็ดผักเสร็จแล้วเดี๋ยวจังสิได้มาติดตามผลกันเนาะครับเนาะ
ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวจังไดกะ ครูกอบกับน้องสกายต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาติดตามผลนะครับรอติดตามผลนะครับบอกหน่อย
ก็ติดตามผม เอ๊ะรอติดตามผล ผล
นะครับ
ผลนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
อะไร
เนี่ย อันนี้ถ่ายจบ
เออ
ไปพักก่อนนะค่อยมาถ่ายคลิปต่อนะคะ
โอเคครับครับสวัสดีครับครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย